No. Censor.
สนับสนุนโดยแอปเบอรี่ น้ำแอปเปิลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่
สวัสดีค่ะพบกับรายการเรื่องลับมากนะคะไม่ลับเราไม่คุยค่ะสำหรับเรื่องลับวันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือเรื่องที่ พรรคเพื่อไทยในฐานะที่เป็นแกนนำรัฐบาลแล้วก็มีนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น โดนร้องมากที่สุดในประวัติศาสตร์นะ นักร้องหลายๆคนก็ไปร้องคดีของตัวคุณแพทองธารเองเกือบยี่สิบคดี แล้วล่าสุดนี้คุณธีรยุทธ์เองก็เข้าไปฟ้องคุณทักษิณเป็นผู้ถูกร้องที่หนึ่งและพรรคเพื่อไทยเป็นผู้ถูกร้องที่สอง ซึ่งทางด้านของคนของพรรคเพื่อไทยหลายคนก็ออกมาว่าเป็นเรื่องเลอะเทอะ นะเรื่องของคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าจับผิดกันมากไปหรือเปล่าเรื่องของคุณธีรยุทธ์ก็บอกเลอะเทอะแต่หลายคนก็มองมันก็ไม่เลอะนะแล้วการที่ออกมาเลอะเทอะนั้นมันเป็นเรื่องของปากกล้าขาสั่นหรือเปล่าเรื่องนี้เราคุยกับนักกฎหมายกันดีกว่านะคะเราคุยกับอาจารย์คมสันโพคงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
เอางี้ น้องคงได้ยินเรื่องของคุณเรืองเรืองไกรหลายๆเรื่อง
ครับ
นะฮะ ในฐานะเป็นนักกฎหมายมีสักสองสามเรื่องอะไรไหมที่คุณอุ๊งอิ๊งน่าจะเสียวไส้
ผมคิดว่าเรื่องเรื่องเอาผาย
ค่ะ
เรื่องเอาผายนี่น่าน่าเสียวนะครับ น่าเสียวไส้มากเพราะว่าเรื่องของการที่ ถือหุ้นในบริษัทเอาผายเนี่ย
ค่ะ
นะครับถึงแม้จะอ้างว่าโอนก่อนหรือหรือในความเป็นจริงเนี่ยเขาไปพบว่าโอนหลังจากได้รับการโปรดเกล้าแล้วเนี่ย
อือฮึ
นะครับ ก็ ไม่ไม่รอดอยู่ดีเนื่องจากว่าโอนไปแล้ว ได้ปฏิบัติตามคำวินิจฉัยศาลฎีกาที่เคยชี้ในเรื่องคุณปรินาเรื่องเรื่องคุณช่อหรือเปล่าหรือว่าเรื่อง ที่สระแก้วเนี่ยนะได้ชี้ได้ดำเนินการแบบนั้นไหมคือคืนที่ดินนั้นกลับไปก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งหรืออะไรต่ออะไรหรือเปล่า
อือฮึ
นะซึ่งศาลฎีกาในวางแนวไว้ค่อนข้างชัดว่า ว่าเออมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องที่มันแก้ไขไม่ได้แต่มันแก้ไขได้ด้วยการ
ค่ะ
ทำให้ตัวให้บริสุทธิ์ก่อนที่จะเข้ามาตำแหน่ง
คืนที่ให้วัดใช่ไหม
คืนที่ให้วัดไปฮะฮะซึ่งก็เหมือนกับเรื่องคุณปรินาเรื่องที่ดินสปกอ่ะถ้าคืนที่ดินไปนะครับก็
ค่ะ อืม
ก็ศาลก็มองว่า
อาจจะบรรเทาโทษได้
อาจจะบรรเทาได้
อืม
นะครับแต่ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยการคืนที่คุณปรินาอ้างเนี่ยเป็นการคืนด้วยการจำใจที่ศาลเขียนไว้ในคำพิพากษาเลยนะฮะ
ค่ะ
ว่าไม่ได้มีเจตนาจะคืนจริง อย่างเคสเนี้ย ถ้าคืนก็ต้องคืนไปเลย แต่ปรากฏว่าไปคืนหุ้นแต่ที่ดินมันไม่คืนมันก็กลับไปอยู่ในบริษัทเอาไพเหมือนเดิม
คือยังอยู่ในบริษัทของเขาเหมือนเดิม
ใช่แล้วก็เครือญาติพี่น้องคุณแม่ก็ยังถือหุ้นอยู่เนี่ยเหมือนเดิมไม่ได้กลับคืนไปสู่เจ้าของเดิม
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะรอดเรื่องนี้โดยอ้างว่า ได้คืน ได้ได้โอนหุ้นไปแล้วเนี่ยมันเป็นประเด็นที่ ไม่น่าจะบรรเทาเรื่องเหล่านี้ลงได้ครับ
ทีนี้เขาเป็นผู้ที่เป็นผู้บริหารหรือเป็นผู้ถือหุ้นเกือบยี่สิบบริษัทที่คุณเรืองไกรเข้าไปร้องนะ
ครับ ครับ
การที่เขา โอนหุ้น ก่อนที่จะได้รับโปรดเกล้ากับโอนหุ้นหลังโปรดเกล้าอันนี้มีส่วนในการที่จะเป็นความผิดไหมครับ
เอ่อไม่มีผลอะไรจ้ะ
ไม่มีผล
นะฮะจะเป็นก่อนหรือหลังก็ไม่มีผลในในสายตาผมนะส่วนสายตาของคนในพรรคเพื่อไทยอาจจะมองว่าการโอนไปแล้วเนี่ยมันน่าจะมีผล คือผมมองว่า ประเด็นก็คือ บริษัทเอาพายเนี่ยคุณเป็นผู้ถือหุ้นและตัวบริษัทก็ไม่ได้คืน
อืม
นะครับสุดท้ายแล้ว ทรัพย์สินเนี่ยก็เป็นของของบริษัทเอาพายเหมือนเดิมไม่ได้คืนกลับไปยังเจ้าของเดิม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะบริษัทเอาพายเนี่ยคุณเพียงแค่โอนหุ้นไปให้ญาติพี่น้องตัวเอง
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้โอนหุ้นแล้วที่ดินมันจะกลับไปมันเพียงแค่โอนหุ้นในทางธุรกรรมของของนิติบุคคลไม่ได้โอนที่ดินกลับคืนไปเพราะฉะนั้นในความเข้าใจเนี่ยของของคนในพรรคก็อาจจะเข้าใจว่าแค่นี้พอแล้วแต่ผมมองว่ามันไปไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ
มันมันแค่เปลี่ยนมือหุ้นเท่านั้นเอง
ทีนี้ประโยคหนึ่งที่พี่อยากจะถามอาจารย์ก็คือว่า คนพรรคเพื่อไทยบอกว่าการที่มีการร้องเยอะๆเนี่ยหยุมหยิมจ้องจับผิดด้วยอคติ อาจารย์มองว่าทั้งสิบกว่าคดีที่เขาไปร้องเนี่ยนะคะ มันเป็นเรื่องหยุมหยิมจับผิดทั้งหมดเลยหรือเปล่าหรือจริงๆมันมีหลายเรื่องที่มันมีประเด็นหนักอยู่
ผมว่ามันก็มันมีทั้งหยุมหยิมและไม่ไม่หยุมหยิมนะฮะ
ค่ะ
นะครับ โดยเฉพาะเรื่องคำร้องของอันหลังสุดเนี่ยของคุณธีรยุทธ์เนี่ยกับเรื่องเอาพายเนี่ยผมมองว่าสองเรื่องเนี่ยไม่หยุมหยิม
อ่ะ
เรื่องนี้เป็นจุดตายเหมือนกัน
ถ้างั้นเราจะมาคุยเรื่องของคุณธีรยุทธ์ล่าสุดนี้เลยทีเดียวนะครับ
ครับครับ
เพราะว่าจริงๆหลังออกมาแล้วเนี่ยก็คนทักพรรคเพื่อไทยก็บอกเลอะเทอะ เขาไม่กลัวหรอกมันไม่มีอะไรแต่ว่า นักวิเคราะห์หลายคนก็มองว่าเอ๊ะไอ้คำเลอะเทอะนี่มันเป็นปากกล้าขาสั่นหรือเปล่าเพราะจริงๆแล้วมันก็น่าจะมีอะไรอยู่บ้างพี่ไล่ทีละเรื่องเลยนะคะ
ครับ
ในทัศนะของอาจารย์เรื่องของ นักโทษเทวดาชั้นสิบสี่นะคะ
ครับครับ
ที่ไม่ได้ติดคุกแม้แต่วันเดียว
ครับ
ดูเหมือนคุณธีรยุทธ์มาพูดกับพี่บอกว่าคำหนึ่งที่จะจับเจอก็คือคำว่าแทนที่จะอยู่รักษา กลายเป็นคำว่าอยู่อาศัยไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีผลแค่ไหนคำว่าอยู่รักษากับอยู่อาศัย
ครับ อยู่รักษานี่ก็คือการเจ็บป่วยและรักษาตัว แต่การอยู่อาศัยนี่ก็คือเหมือนเราเข้าไป อาศัยอยู่ที่นั่น ซึ่งมันมีความแตกต่างกันกับเรื่องการรักษาตัวมันเหมือนอยู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหมือนเราไปพักโรงแรมเราไปอาศัยอยู่ในโรงแรมเราไปอาศัยอยู่ใน อพาร์ตเมนต์อาศัยอยู่ในคอนโดอาศัยอยู่ในบ้าน
ค่ะ
อันนี้คือเป็นถิ่นที่เราที่พักของเรา
ค่ะ
นะแต่การไปรักษาเนี่ยมันคือการเข้าไปชั่วคราวเพื่อจะบำบัดอาการบาดเจ็บหรืออาการเจ็บป่วยของตัวเอง เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ตรงที่เรื่องว่าไปอยู่รักษากับอยู่อาศัยนี่ก็เป็นประเด็นที่ที่เห็นได้ชัดว่าถ้ามองว่าเป็นเรื่องการอาศัยเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการรักษาแล้ว
อืม
พอไปอาศัยปั๊บสถานะของคุณทักษิณเองเนี่ยไม่สามารถจะเที่ยวไปอาศัยที่ไหนที่ไหนได้
เพราะเป็นนักโทษ
เป็นนักโทษโดยหลักก็ต้องอยู่ในเรือนจำ
อ่าทีนี้นอกจากเรื่องคำว่ารักษากับอาศัยแล้ว
ครับ
ตอนนี้มันเกิดมีคณะกรรมการสิทธิ์
ครับ
ซึ่งไปมีข้อมูลมา
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องการรักษาเรื่องอะไรต่างๆนานา
ครับ
ซึ่งทางแพทยสภาเขาก็มีข้อมูลตรงนี้
ครับ
อาจารย์ว่าตรงนี้มันมีสิ่งมันมีส่วนที่จะทำให้ ประเด็นนี้ มีน้ำหนักแค่ไหน
มีมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเท่าที่ผมได้รับฟังมาว่าทางแพทยสภาก็เหมือนจะตั้งกรรมการสอบแพทย์สี่คน
ค่ะ
นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไปแล้ว แล้วก็ดูเหมือนจะ รอฟังผลแพทยสภาแต่ได้ได้ยินมาเราๆว่าว่าน่าน่าจะมีมูลตามที่มีการกล่าวหาแต่ว่าแพทยสภาจะออกไงก็อันนั้นอย่าไปหวังอะไรเยอะเพราะว่าแพทยสภานี่เราพอทราบกันอยู่
อ่า
นะครับแล้วก็ ในเรื่องนี้ นะครับแล้วก็รายงานของกรรมการสิทธิ์เนี่ย ค่อนข้างจะชี้ค่อนข้างชัดว่าคุณทักษิณเนี่ย ไม่ได้ไปรักษาตัว
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นประเด็นรายงานของกรรมการสิทธิ์ที่ไปปปช.ไปดำเนินการต่อกับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์กับแพทย์หรือกับใครก็แล้วแต่เนี่ย มันก็มีผลส่งผลถึงประเด็นที่หนึ่งของคุณธีรยุทธ์ค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะว่าถ้าประเด็นตรงนั้นมันถูกชี้มาอย่างชัดเจนว่า แพทย์เนี่ยมีการผิดจรรยาบรรณแพทย์นะฮะในเรื่องของการรับคุณทักษิณเข้าไปชั้นสิบสี่
ค่ะ
นะครับหรือการดูแลตรงนั้นรวมทั้งราชทัณฑ์มีประเด็นปัญหาที่ เป็นไปตามที่กรรมการสิทธิ์ได้ตรวจสอบพบจริงเนี่ยนะฮะประเด็นข้อที่หนึ่งของคุณธีรยุทธ์เนี่ยจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างหนักแน่นค่อนข้างมากครับ
เรื่องที่ กล้องเสียทั้งชั้น
ครับ
แล้วก็รูปถ่ายที่จำเป็นจะต้องถ่ายเป็นระยะระยะว่ามีคนเฝ้าซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้มันไม่มีเลย
ครับ ครับ
อันนี้จะเป็นพิรุธที่ทำให้เกิดความเสียหายไหมครับ
ก็เป็นข้อพิรุธครับนะฮะเพียงแต่ว่าข้อพิรุธนี้จะถึงขนาดที่ จะเป็นพยานหลักฐานที่รับฟังได้หรือไม่นี่ผมคิดว่าอันนี้เป็นประเด็นที่ศาลจะต้องหยิบขึ้นมาพิจารณาถึงข้อพิรุธ นะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วมันเป็น ผมว่ามันเป็นขั้นตอนของการที่ส่งนักโทษไปรักษาตัวที่จะต้องมี ต้องมีหลักฐานยืนยันมีรูปฐานใช่ฮะเป็นหลักฐานที่เขาจะต้องมีในการส่งตัวไปอย่างนี้เพราะไม่งั้นมันมันไอกระบวนการที่มันประกอบสำนวนสำหรับการส่งตัวไปเอกสารประจำตัวนักโทษที่เป็นทะเบียนเนี่ยมันจะต้องมีเอกสารข้อนี้เพราะว่าตัวนักโทษเนี่ยไม่ได้อยู่ในเรือนจำนักโทษอยู่ข้างนอกจะต้องมีหลักฐานการอยู่ข้างนอกที่ชัดเจน
ต้องมีรูปถ่ายเป็นระยะระยะ ค่ะ อ่า
เมื่อไม่ปรากฏเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเป็นข้อพิรุธที่ถูกนำไปสู่ข้อสงสัยได้ว่าไม่ได้อยู่ที่นั่น
เอาละค่ะเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ก่อนนี่เพียงแค่หนึ่งในหกนะคะเดี๋ยวเราคุยสองถึงหกจนครบถ้วนเลยค่ะสักครู่ค่ะ เอาละค่ะเรามาดูในช่วงที่สองนะคะเอาประเด็นที่สองแหมประเด็นนี้น่าห่วงน่าใหญ่มากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าคุณธีรยุทธ์บอกว่ามีการคบหากับฮุนเซนเกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลซึ่งตรงนี้หลายๆคนที่ห่วงใยประเทศไทยก็อ้างเรื่องของข้อตกลงกันตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ว่าเกาะกูดเป็นของไทยแน่ๆแม้แต่ฝรั่งเศสซึ่งยึดครองเวียดนามไอ ทางด้านเขมรอยู่ในตอนนั้นก็ยอมรับตรงนี้แต่ยังมีคำว่าพื้นที่ทับซ้อนเกิดขึ้นไอ้ประโยคพื้นที่ทับซ้อนนี่มันบาดใจคนไทยมากแล้วคุณธีรยุทธ์ก็หยิบมาเป็นประเด็นที่สองต้องถามอาจารย์คมสันว่าอันนี้มีมูลไหม
อันนี้ เป็นประเด็นที่มีมูลค่อนข้างเยอะ นะครับ เพราะว่ามันประเด็นอยู่ตรงที่ว่า ในหลักกฎหมายระหว่างประเทศว่าด้วยทะเลเนี่ยตามอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลปีหนึ่งเก้าแปดสองเนี่ย
อ่า
เขายอมหลักการว่าทะเลทะเลอาณาเขตเนี่ยมีพื้นที่สิบสองไมล์ทะเลอันนี้เราได้ยินกันอยู่
อ่าฮะ
แล้วก็จากสิบสองไมล์ทะเลมันก็ ไปต่ออีกสองร้อยไมล์ที่เรียกว่าเขตเศรษฐกิจจำเพาะ นะครับแล้วก็เลื่อนไปจนถึงไหล่ทวีปนะครับซึ่งหลักการเนี่ยเขายอมรับอาณาเขตประเทศไทยอยู่สิบสองไมล์ทะเลจากชายฝั่ง นะครับแล้วก็เขตเศรษฐกิจอีกสองร้อย ทีนี้ในบริเวณเกาะกูดเนี่ยมันก็ต้องไปดูหลักเขตที่เจ็ดสิบสามนะครับซึ่งเป็นจุดระหว่าง ชายแดนนะฮะ ที่จังหวัดตราด นะครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยยึดถือสนธิสัญญาระหว่างปักปันเขตแดนระหว่างไทยกับฝรั่งเศส นะครับยอมรับฝรั่งเศสยอมรับว่าเกาะกูดเป็นดินแดนของประเทศไทย
ตั้งแต่รัชกาลที่ห้ามาแล้ว
ตั้งแต่รัชกาลที่ห้าแต่ว่ากัมพูชาไม่ยอมรับกัมพูชาปักหมุดเจ็ดสิบสามแล้วก็โยงตัดเกาะกูด
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่มีข้อพิพาทและเราไปยอมรับว่า สมัยรัฐบาลทักษิณเองอ่ะในสมัย สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
สี่สิบสี่
ไปยอมรับเองว่านี่เป็นเขตทับซ้อนทั้งที่เรายืนยันว่าไม่ไม่มีเขตทับซ้อน
อืม
ก่อนหน้านั้น นะรัฐบาลต่อมาเข้าใจว่าเป็นคุณอภิสิทธิ์ก็พยายามจะยกเลิกนะฮะรัฐบาลทักษิณเนี่ยไปเซ็น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เพื่อจะแบ่งปันพื้นที่หาประโยชน์ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะนะฮะแต่ประเด็นปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าถ้าไปยอมรับแล้วไปเจรจาแบบนั้นมันจะทำให้พื้นที่เกาะเกาะกูดเนี่ย ประมาณส่วนหนึ่งอาจจะถึงครึ่งหนึ่งเนี่ยจะต้องตกเป็นของกัมพูชา
แล้วเราต้องแบ่งปันผลประโยชน์
ใช่แล้วก็ไปแบ่งปันผลประโยชน์ในทะเลแต่ถ้าอ้อม อ้อมเกาะกู่ตามสนธิสัญญาไทยฝรั่งเศสเนี่ยไอ้ตรงนี้มันไม่มีปัญหาเรื่องพื้นที่ทับซ้อน
ไม่มีคำว่าทับซ้อนเป็นของไทยอย่างแน่นอน
ไม่มีครับ เป็นของไทยแน่นอนครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ถือว่ามีมูลที่น่าเป็นห่วง
มี มีมูลครับแล้วก็เรื่องนี้หนักนะครับ หนักคือหลังจากถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องนี้แล้วไปชี้ว่ามันเข้ามาตราสี่สิบเก้าเนี่ยผลจากนั้นจะหนักมาก
คือเอาผลประโยชน์ประเทศไปแลกว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ซึ่งซึ่งคนทำเนี่ยจะมีความผิดตามประมวลอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบเก้า
นะคะ ค่ะ
ครับ
อ่ะทีนี้มาข้อที่สาม
ครับ
นะคะ ก็คือเขาบอกว่าพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนซึ่งเมื่อก่อนเป็นพรรคก้าวไกลเนี่ย
ครับ
จับมือกันแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งเขามองว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์โทษผลอันใดกับประชาชนแต่มันเป็นเรื่องประโยชน์ทับซ้อนของพวกนักการเมืองด้วยกันเองเพราะว่าต้องการจะแก้ประเด็นเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตอันเชิงประจักษ์แล้วก็การทำผิดมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ครับ
ข้อนี้ เอาผิดเขาได้ไหมคะ
ข้อนี้เอาผิดกับพรรคเพื่อไทยได้ค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยถ้า ในเนื้อเนื้อหาเนี่ยก็คือจริงๆประสงค์จะแก้เรื่องมาตรฐานจริยธรรมด้วยประสงค์จะแก้เรื่อง
อืม
การเรื่องโทษทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นเช่นคนที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปจะถูกตัดแค่ไหน
อ่าขอให้จำนวนปีลดลงอืม
คือ เขาเขาจะย้อนย้อนกลับไปถึงคนที่ถูกตัดก่อนด้วยเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ก็เป็นประเด็นเห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้เกิดประเด็นนี้การตัดสินนักการเมืองไม่ได้เกิดประโยชน์กับประชาชนโดยรวมแต่ไปเกิดผลประโยชน์กับนักการเมืองที่จะได้รับผลประโยชน์ตัวนี้
อ่าฮะ อือฮึ อ่า
นะครับแล้วก็มีการแก้อยากจะแก้อีกหลายๆเรื่องเช่นเรื่องการแก้ไขในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะฮะซึ่งประเด็นพวกนี้จะเห็นได้ว่าประชาชนเองปัจจุบันก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรกับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมากมาย
ก็ไม่เห็นมีใครบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นปัญหานี่นะมีแต่นักการเมืองที่พูด
ใช่ใช่มันมันอาจจะมีปัญหาในทางวิชาการแต่ปัญหาของนักการเมืองเนี่ยเขามองว่าของเขาเยอะกว่า
อืม
นะฮะแต่ว่าการไปจับมือกับพรรคก้าวไกลเนี่ยพรรคก้าวไกลมันถูกยุบไปแล้ว นะครับมันถูกยุบไปแล้วนอกจากว่าพรรคประชาชนตอนนี้จะรับช่วงต่อกับก้าวไกล
อืม
นะซึ่งตรงนี้ที่แน่ๆคือพรรคพรรคเพื่อไทยอ่ะถูกร้องว่าถูกคุณทักษิณเนี่ยครอบงำเพื่อให้แก้รัฐธรรมนูญนะฮะเพราะฉะนั้นพรรคประชาชนซึ่งมารับต่อจากก้าวไกลและยังยืนยันที่จะแก้แบบเดียวกันเดิมแบบเดิมเนี่ยนะฮะก็จะมีผลที่ทำให้ตัวเองอาจจะถูกยุบไปด้วย
โดนด้วย อ่าฮะ คือพี่จำได้ว่าถ้าแก้แล้วเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยจะมีจะมีความผิด พี่นึกไม่ออกเป็นใครแต่พี่เคยจำได้ว่ามีคนที่เคยแก้เพิ่มเงินเดือนให้ตัวเองแล้วก็โดนติดคุกติดตาราง
เอ่อ อันนั้นผมจำไม่ได้แต่ที่จำได้คือแก้เพื่อผลประโยชน์ตัวเองเนี่ยมันเคยชี้มาในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ที่ชี้ตอนที่จะแก้ไข แก้ไขรัฐธรรมนูญปีห้าสิบนะแล้วก็เป็นผลให้พรรคพลังประชาชนโดนยุบตรงนั้นก็ชี้แบบนี้ฮะ
เพราะฉะนั้นผลประโยชน์ทับซ้อนนี่ไม่ได้เลย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะ เรามาดูประเด็นที่สี่ นะครับ เขาพูดถึงเมื่อวันที่ก็มีการประชุมกันที่บ้านจันทร์ส่องหล้า
ครับครับ
ซึ่งเวลานั้นคุณอุ๊งอิ๊งอยู่เมืองจีน
ครับ
ก็มีการสันนิษฐานว่าคนนั่งหัวโต๊ะในบ้านจันทร์ส่องหล้าน่าจะเป็นคุณทักษิณเขาสันนิษฐานกันว่าอย่างนั้น
ครับ
แล้วก็เหล่าบรรดาแกนนำของพรรคร่วมก็เข้าไปประชุมกัน
ครับ
เย็นนั้นก็มีเสียงออกมาว่าจะเลือกคุณชัยเกษม
ครับ
แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็มาเปลี่ยนเป็นคุณอุ๊งอิ๊ง
ครับ
หลายคนก็เลยมองว่าเอ๊ะอย่างนี้แปลว่าให้คุณทักษิณเป็นคนชักนำเป็นคนชี้นำจนกระทั่งพรรคเพื่อไทยไม่มีเสรีภาพในการจะประพฤติปฏิบัติเพราะไม่สามารถจะขัดคำสั่งได้ข้อนี้จะมีการพิสูจน์ได้ไหม
ก็มันก็พิสูจน์ในหลักการข้อหนึ่งว่าหนึ่งคุณอุ๊งอิ๊งอยู่เมืองจีน นะครับการประชุมเรื่องสำคัญเรื่องของการตั้งรัฐบาลเนี่ยหลังจากคุณเศรษฐาโดนคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยโดยหลักการเนี่ยมันควรจะคุยกันในพรรค
อืม
คือไปคุยที่พรรคเพื่อไทย
อือฮึ
ไม่ใช่คุยกับที่บ้าน
ไม่ควรจะไปบ้านจันทร์ส่องหล้า
ใช่ประเด็นคือไปทำไมบ้านจันทร์สองล่าในเมื่อบ้านจันทร์สองล่าเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งก็ไม่ได้อยู่ที่นั่น
อืม อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็ใครอยู่ล่ะก็เหลือก็คุณหญิงพจมานกับคุณทักษิณเท่านั้น
ครับ
ประเด็นก็คือการที่เอาหัวหน้าพรรคทั้งหลายเข้าไปคุยที่นั้นข้อสันนิษฐานว่าคุยกับคุณทักษิณเนี่ยมันเป็นข้อสันนิษฐานที่เป็นไปได้อยู่แล้ว นะเพราะอุ๊งอิ๊งไม่ได้อยู่ นะครับประกอบกับพรรคอื่นๆที่เข้ามาเนี่ย นะครับเข้ามาคุยที่บ้านจันทร์สองล่าซึ่งเป็นการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะไปคุยที่จันทร์สองล่าทำไมไม่ไปคุยที่พรรคเพื่อไทยกับกับบรรดาสมาชิกพรรคเพื่อไทยหรือกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยมาคุยที่บ้านจันทร์สองล่าทั้งทั้งที่ตัวหัวหน้าพรรคก็ไม่อยู่เนี่ย
อือฮึ อืม
นะก็เป็นข้อสันนิษฐานเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากว่าคุยกับคุณทักษิณ
ข้อสันนิษฐานแบบนี้เอาผิดได้ไหม
ข้อสันนิษฐานแบบนี้ถ้าศาลเชื่อก็เอาได้ครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ไม่จำเป็นต้องมีพยานหลักฐานมีโค้งคลิปไม่มีเลย
อ่า ก็ก็คลิปเนี่ยถ้าเกิดเขามีเนี่ยซึ่งได้ยินว่าเหมือนจะมีนะฮะ
อืม
นะฮะถ้ายิ่งเป็นคลิปก็เป็นหลักฐานที่หนักแน่นขึ้น
อ่าฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็แปลว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราพูดมาถึงเรื่องสี่ประเด็นนี้ยังไม่เห็นมีประเด็นไหนที่เรียกว่าเลอะเทอะ
ครับ
อย่างที่คนของพรรคเพื่อไทยเขาพูดกัน
ใช่ครับ
นะฮะจึงมีคนบอกว่าเอ๊ะนี่ ปากกล้าขาสั่นหรือเปล่านะคะเอาละค่ะเราไปฟังเรื่องดีมากกันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันช่วงสุดท้ายที่ยังเหลืออีกสองข้อค่ะ
ครับ
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายนะครับเรื่องข้อห้าเนี่ยพี่เองยังสงสัยว่าจะเอาผิดเขาได้ไหม คือการที่มีรายชื่อสองรายชื่อนะครับรายชื่ออันหนึ่งคุณธรรมนัสส่งเข้าไป รายชื่ออีกอันหนึ่งเนี่ยพรรคพลังประชารัฐส่งเข้าไป แล้วก็เสร็จแล้วปรากฏว่า ทางพรรคเพื่อไทยเลือกเอารายชื่อของคุณธรรมนัสไปตั้งเป็นรัฐมนตรี แต่ทางด้านพรรคพลังประชารัฐเขาบอกของเขาเนี่ยถูกต้องตามธรรมนูญของพรรค แต่ของคุณธรรมนัสไม่ใช่
ครับ
ก็เลยทำให้คุณธีรยุทธ์ร้องเรื่องนี้ด้วย ว่าเป็นการ ไม่เอาพรรค พลังประชารัฐเข้าร่วมโดย มีคำพูดของคุณทักษิณที่ออกจากปากของนายตำรวจใหญ่คนหนึ่งบอกว่า
ครับ
รอบนี้จะไม่มีเขาก็เอ่ยชื่อนามสกุลของบิ๊กป้อมออกมานะคะ
ครับ
อันเนี้ยจะเอาเรื่องเขาได้ไหม
เอ่อ อันนี้บางหน่อย
เออพี่เองก็มองว่าข้อนี้บาง
อันนี้บางหน่อยเพียงแต่ว่า คือคือถ้ามองว่าประเด็นนี้มีผลเนี่ยนะฮะ พลังประชารัฐเนี่ยจะเป็นปัญหาด้วยกับอีกสี่พรรค
อืม
นะครับเพราะว่า พรรคที่ นอกจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีรวมไทยสร้างชาติมี
ชาติไทยพัฒนา
ชาติไทยพัฒนาแล้วนะฮะแล้วก็อะไรอีกพรรคหนึ่งเนี่ยนะครับ สี่พรรคเนี่ยก็จะโดนปัญหาคือจะโดนยุบไปพร้อมกับประเด็นที่ชี้เรื่องคุณทักษิณหมายความว่ามันเป็นช็อตต่อไปหลังจากศาลชี้มาตราสี่สิบเก้าแล้วนะฮะ ส่วนส่วนพลังประชารัฐเนี่ยมันโต้ได้ข้อหนึ่งก็คือว่าคนที่ไปนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะไม่ได้อยู่ในไม่ได้รับมอบหมายจากหัวหน้าพรรคให้ไปคุย
อืม
นะเพราะฉะนั้นพรรคพลังประชารัฐอาจจะไม่มีส่วนร่วมหรือไม่ถูกครอบงำโดยโดยคุณทักษิณเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ ถ้าจะถามว่าเป็นประเด็นไหม ก็ค่อนข้างบางนิดหนึ่งนะฮะ
พี่เองก็มองว่าบาง
ครับ
มาถึงประเด็นที่หกนะคะพี่ก็มองว่าน่าจะบางเหมือนกัน เพราะว่าสิ่งที่คุณทักษิณไปแสดงวิสัยทัศน์ที่เนชั่นกับสิ่งที่คุณอุ๊งอิ๊งแถลงเป็นนโยบาย
ครับ
มันตรงกันสักขนาดนั้นนะคะซึ่งก็มีคนของเพื่อไทยมาแก้ตัวบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยประกาศนโยบายไปก่อนแล้วคุณทักษิณถึงไปพูดแต่จริงๆสลับกัน
ครับ ใช่
คุณทักษิณพูดก่อนนะ
ใช่
งั้นข้อนี้เอาเรื่องเขาได้ไหม
เอาได้ครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
แล้วทำไมอ่ะคิดตรงกันไม่ได้เหรอ
มันมันมันคิดตรงแบบผิดปกติไง
อ๋อ
เพราะว่าอย่างนโยบายบางเรื่องเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในนโยบายพรรคมาตั้งแต่ตอนหาเสียง
อืมอืม
มันปรากฏหลังจากคุณทักษิณแสดงวิสัยทัศน์ แล้วก็ปรากฏหลังจากที่แถลงนโยบายซึ่งเกิดที่หลังจากคุณทักษิณแสดงวิสัยทัศน์
อืม
นะฮะส่วนพรรคบอกว่าจะไปเอาคุณทักษิณมามาหรือเปล่าเนี่ยเป็นอีกประเด็นหนึ่งเพราะว่าประเด็นเรื่องนี้เนี่ย นะผมมองผมก็เคยให้สัมภาษณ์ที่ท็อปนิวนี่แหละบอกว่า ว่าตอนตอน ตอน ประเด็นคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับแล้วก็ไปแสดงวิสัยทัศน์ยี่สิบสองเนี่ยนั่นคือหลักฐานอันหนึ่งว่า คุณชี้นำ
อืม
นโยบายของพรรคนี้นะครับอันนี้คือหลักฐานหลักฐานการชี้นำ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ผมก็บอกว่า คอยดูซิว่าท่านนโยบายรัฐบาลที่มันออกมาภายหลังเนี่ยมันตรงกับคุณทักษิณเนี่ยมันก็สะท้อนได้ชัดว่าพรรคเนี่ยถูกครอบงำโดยคุณทักษิณ
เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่บางนะ
ไม่บางครับ
อ่ะพี่ย้อนกลับไปข้อหนึ่งหลายคนพูดมาเอ่อพูดกันเยอะเลยคุณธีรยุทธ์บอกว่าการที่คุณทักษิณ
ครับ
ได้รับอภัยโทษลดลดโทษจากแปดเป็นหนึ่ง
ครับ
แล้วไม่ยอมอยู่เลยเนี่ย
ครับ
นะคะ ซึ่ง ถือเป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ
ครับ
นะถือเป็นการทำให้พระองค์เสียหาย
ครับ
เพราะว่าจะมีเสียงซุบซิบเยอะแยะมากมายก่ายกองที่ทำให้เสียหายไปถึงพระองค์ท่าน
ใช่ ครับ
ก็เลยทำให้ น่าจะเข้าข่ายเหมือนกับพรรคก้าวไกล
ครับ
ก็คือว่า พฤติกรรมอันเนี้ย มันเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลาย
ครับ
ภาพลักษณ์และชื่อเสียงของสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
ซึ่งหลายคนบอกหูยไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอมันไปไกลจริงหรือเปล่าครับ
มันไม่ไกลมันไปได้ฮะ
อืม
เพราะว่าในมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย การดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาร้ายเนี่ยมันเป็นความผิดสามฐานในมาตราเดียว
ค่ะ
นะครับทีนี้การดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาร้ายมันไม่จำเป็นต้องเป็นการพูด
อืม
มันเป็นการกระทำก็ได้นะการกระทำนั้นมีการแสดงออกมาว่าเป็นการดูหมิ่นการกระทำนั้นเป็นการหมิ่นประมาทหรือการกระทำนั้นแสดงออกซึ่งอาฆาตมาร้ายทีนี้การดูหมิ่นมันไม่จำเป็นต้องพูดออกมาจากปากมันอาจจะแสดงอาการ
จากการกระทำ
การกระทำก็ได้ยกตัวอย่างเช่น ยกนิ้วกลาง
อืม
ให้กับคนอีกฝ่ายหนึ่งนะเพื่อให้เขาเขา ถูกต่อว่าเนี่ยอันนี้ก็เห็นได้ว่ามันเป็นการกระทำแต่มันไม่ใช่คำพูดแต่มันเข้าใจได้ว่าคือต้องการดูหมิ่นเขานะกรณีนี้ก็เช่นเดียวกันการที่มีพระบรมราชโองการนะแล้วก็ยังบอกให้คุณต้องรับโทษหนึ่งปีแต่คุณก็กระทำการไม่ยอมติดคุกสักวันเดียวมันเลยทำให้เกิดการที่คนเนี่ย
ไม่ยอมติดคุกสักวันเดียว
ไปเกิดความรู้สึกว่า ว่าพระองค์เข้าข้าง
อืม
นะมีคนไปพูดเรื่องนี้จำนวนมาก
ซึ่งทำให้พระองค์เสียหาย
เสียหายซึ่งความจริงไม่ใช่มันเป็นเรื่องที่คนทูลเกล้าเข้าไปแล้วท่านก็มีพระบรมราชโองการตามที่คุณขอมา
มีพระมหากรุณาธิคุณ
ใช่แต่ท่านก็ยังอุตส่าห์ว่าขอหมดเนี่ยท่านให้แค่ ลดลดอ่ะยังเหลือหนึ่งปีนะ
อ่า แต่เขาเองก็บอกว่าเขานั้นสำนึกผิด
ครับ
และยอมรับผิด
ครับ
แต่ภายหลังต่อมาเวลาที่เขาตะเวนไปนู่นไปนี่เขายังพูดคำว่าเขาถูกกลั่นแกล้งและถูกยัดเยียด
ใช่ใช่ก็สะท้อนว่าเขาหลอกลวงพระองค์ท่าน
เออ เพราะฉะนั้นหลายคนก็เลยพยายามจะเอาหนึ่งหนึ่งสองมาใส่เขาด้วย
ใช่ไหม ก็เข้าอยู่ อาจจะเข้าอยู่ในเรื่องของการดูหมิ่น
อืม
แต่ว่าในกระบวนการที่จะไป สืบ สืบพยานเพื่อจะเอาผิดอันนี้อาจจะอาจจะโอ้ต้องใช้ใช้พยานหลักฐานที่แน่นหนาหน่อย
แสดงว่าหกข้อนี้ไม่ได้เลอะเทอะ
ไม่เลอะเลยครับ
มีแต่บางๆอยู่ข้อที่ห้า
ข้อที่ห้าอาจจะบางหน่อย
นะอ่ะ
แต่ก็ไม่เลอะเทอะนะห้าก็ไม่ไม่เลอะเทอะฮะ
ไม่เลอะเทอะ อ่ะทีนี้ประเด็นสุดท้าย
ครับ
มีสวคนหนึ่งเขาพูดบอกว่า เนี่ย รัฐธรรมนูญฉบับเนี้ยวิปริตวิปลาสมาก <laughs> ที่ทำให้คนเนี่ยสามารถล้มรัฐบาลได้ตกลงมันวิปริตวิปลาสจริงไหม
คือจริงๆมาตรา สี่สิบเก้า เรื่องการล้มล้างการปกครองเนี่ย มันมีมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ มันมีความพยายามที่จะแก้ปัญหาเรื่อง เรื่องของการที่กระทำการอันเกินเลยจากรัฐธรรมนูญและทำให้รัฐธรรมนูญเนี่ยเหมือนเสมือนใช้ไม่ได้
ค่ะ
นะครับก็มีการพูดมาว่า สี่สิบ แต่ สี่สิบ เนี่ยปัญหาก็คือว่ามีคนเข้าไปร้องตามเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ แต่มันไปไม่ถึงศาลไม่มีการชี้เพราะเนื่องจากว่าองค์กรอัยการเนี่ยหวังพึ่งไม่ได้กสสไม่เคยส่ง
อืม
นะครับพอมาห้าสิบเนี่ยก็เลยวางเงื่อนไข นะหกสิบก็เลยวางเงื่อนไขหนักกว่าเดิมว่า เมื่อคุณไปยื่นอัยการแล้วอัยการไม่ทำคุณสามารถไปศาลได้อันนี้คือแก้ปัญหาของการละเมิดรัฐธรรมนูญของนักการเมือง
ค่ะ
นะไม่ใช่ว่าคนคนเดียวไปล้มล้างรัฐธรรมนูญถ้าคุณทำผิดเนี่ยมันต้องถูกคนชี้ไม่ใช่ถูกปกปิดกันโดยกลุ่มพวกพ้องตัวเอง นะครับอันนี้เป็นเรื่องแก้ปัญหาความจริงเรื่องเรื่องเรื่องไม่ใช่คนเดียวถ้าวิปลาสก็วิปลาสที่ผมได้ใช้ก็คือเลือกสวคนนั้นเข้ามาแหละวิธีการเลือกมันวิปลาสมาก
วิธีการเลือกที่ได้สวคนนั้น
อ่า
อ่ะทีนี้ก็ขอสรุปว่าตกลง คำร้องทั้งหกนี้ มีน้ำหนักเพียงพอที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยเสียวไส้ใช่ไหมครับ
มันผมผมไม่พูดว่าเสียวไส้ผมว่ามันจะโดนยุบพรรคในอนาคต
ว้าวอาจารย์ไปไกลขนาดนั้นเลยนะพี่เอาแค่เสียวไส้
คือสี่ถ้าถ้าศาลชี้สี่สิบเก้ามันมีช็อตสองไงครับ
อืม
เหมือนกับเรื่องก้าวไก่ที่ชี้เรื่องหนึ่งหนึ่งสองแก้หนึ่งหนึ่งสองพอชี้แล้วว่าเข้ามาตราสี่สิบเก้าปุ๊บมันก็ไปช็อตสองคือไปยื่นขอยุบพรรค
อืม
ตัดสิทธิ์ทางการเมืองเพราะนั้นไม่ใช่เสียวแบบธรรมดานะฮะ
อืม
มันเสียแบบถูกยุบพรรคแล้วกรรมการบริหารผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยยังมีความผิดอาญาร้อยอีกเป็นตับนะฮะ
อืม
นะครับรวมทั้งในเรื่องโดยเฉพาะประเด็นหนักสุดคือเรื่องเกาะกูด เรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่เนี่ยโทษประหารชีวิตและจำคุกตลอดชีวิต
โอ้เสียประโยชน์ของประเทศชาติเลยนะ
ใช่ครับครับมาตราหนึ่งหนึ่งเก้าของประมวลกฎหมายอาญาครับ
ค่ะเอาละค่ะเอาเป็นว่าไม่เลอะเทอะ แล้วก็ไม่จิ๊บจอย <laughs> เป็นสิ่งที่คนจะพูดว่าเลอะเทอะอย่างไรนั้นหลายคนมองว่าเป็นเรื่องของปากกล้าขาสั่นนะคะเพราะจริงๆแล้วในพรรคเพื่อไทยไม่ใช่ว่าจะไม่มีนักกฎหมายก็มีนักกฎหมายอยู่หลายคนนะคะก็น่าจะอ่านได้ไม่ต่างจากที่อาจารย์คมสันอ่านให้เราฟังในตอนนี้เลยนะครับมันเป็นการอ่านระหว่างบรรทัดและเป็นการอ่านในสิ่งที่เป็นคุณธีรยุทธ์เขียนไปมันก็น่าจะมีมูลมีอะไรต่างๆบ้างนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ไปดูสินค้าดีๆกันก่อนค่ะวันนี้นะคะมีน้ำพริกอร่อยอร่อยมานำเสนอค่ะ มีสองรสนะคะชื่อว่าน้ำพริกเฉลิมไทยค่ะ มีน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซ่บ แล้วก็น้ำพริกปลาดุกฟูแซ่บค่ะสำหรับปลาสลิดนะคะคัดสรรปลาสลิดตัวใหญ่ทอดและเห็นชิ้นปลาชัดๆแบบเน้นๆเลยนะครับส่วนอีกรสชาติหนึ่งนั้นเป็นปลาดุกฟูแซ่บค่ะ คัดสรรปลาดุกสดเนื้อดีทอดกรอบฟูน้ำพริกเฉลิมไทยปรุงรสด้วยสมุนไพรไทยที่เน้นรสชาติเข้มข้นจัดจ้านถึงทรวงแบบนี้วิธีรับประทานง่ายๆเลยนะครับข้าวสวยร้อนๆกับไข่เจียวหรือถ้าใครอยากจะเอาไปโรยอาหารโปรดใดๆก็ได้นะคะสองกระปุกสองรสชาติราคาเพียงสามร้อยห้าสิบบาทโทรมาเลยนะคะที่ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ศูนย์หรือที่ ไลน์ แอท ที วี เก้า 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 ค่าจัดส่งห้าสิบบาทน้ำพริกเฉลิมไทยสองรสชาติรับรองความอร่อยค่ะ